เมื่อ2 ปีก่อนนะ ที่ประเทศอังกฤษ ประมาณเดือนธันวาคมนะ ใกล้วันคริสต์มาส มีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ย ลักลอบเข้าไปในวังของพระราชินี ปรากฏว่า เจ้าที่รักษาความปลอดภัยนี่จับได้ แล้วเขาก็สารภาพนะว่าเขา เข้าไปข้างในเพื่อที่จะ ลอบสังหาร พระราชินี อาวุธที่เขา จะใช้สังหารคือหน้าไม้ ก็มีลูกศรหรือลูกธนูเนี่ย พร้อมเลย เขาบอกว่าเนี่ยเขา ตั้งใจจะสังหารพระราชินีก็เพื่อ แก้แค้น ที่รัฐบาลอังกฤษเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ย ไปสังหาร ชาวอินเดีย ที่รัฐปัญจาบ ตอนนั้นนี่ก็มีคนตายเยอะ นะส่วนใหญ่ก็เป็นชาวซิก ที่ลุกขึ้นมาประท้วงกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมของ รัฐบาลอังกฤษซึ่งตอนนั้นเนี่ยปกครอง อินเดียอยู่นะ ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยก็ มีเชื้อสายอินเดียนะ ชื่อก็เป็นอินเดียนะ แต่ว่าเรียกง่ายๆว่าชัยนะ แล้วก็เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็นำชายหนุ่มคนนี้ ขึ้นศาล และสิ่งที่เขาสารภาพนี่มันก็ สร้างความ เรียกว่าตกตะลึงก็ได้นะ ให้กับผู้ที่ รับรู้เรื่องราว เขาก็บอกว่า ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเนี่ยเข้าไปใน วังของพระราชินีเนี่ย เขาได้รับ แรงยุนะ ได้รับความสนับสนุน ไม่ใช่จากเพื่อน หรือผู้ร่วมสมคบคิดนะ แต่ว่าได้รับการยุนะ จาก โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะที่ เรียกว่าสมัยนี้เรียกว่าแชทบอท แชทบอทนี่มันโปรแกรม สนทนากับผู้คน โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ เดี๋ยวนี้แชทบอทนี่มีเยอะเลยนะ ที่มีชื่อเนี่ยก็คือ ChatGPT เนี่ย ซึ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าแชทบอทนะที่ ชายคนนี้เนี่ย ใช้บ่อยๆเนี่ย มันเป็น อีกของบริษัทหนึ่งนะ Replika แชทบอทเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันก็มาจากคำว่า robot นะหุ่นยนต์ แต่ว่าแชทบอทนี่มันจะไม่ได้ ทำงานเหมือนหุ่นยนต์นะแต่ว่ามันจะ พูดคุยกับคนสนทนากับคน เหมือนกับว่ามันเป็นคนเสียเอง บางทีคนก็ เพลินนะหลงคิดว่าเนี่ยที่กำลังสนทนาด้วยเนี่ยเป็นคน เพราะว่า พูดภาษาคน แล้วก็ สร้างความคุ้นเคย ตัวนี้ก็มีแชทบอท หลายแบบนะ อย่างญี่ปุ่นนี่ก็มีบุตดาบอทนะบุตดาเนี่ยพุทธเจ้า นะเป็นโปรแกรม สำหรับพูดคุยสนทนาหรือซักถาม อยากจะรู้ว่าพระพุทธเจ้า สอนเรื่องอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องความสุข สอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องชีวิต หรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับ คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ ถาม บุตดาบอทนะแต่ว่านี่เป็นของญี่ปุ่น แล้วก็ เจาะจงเฉพาะ เรื่องธรรมะ แต่ว่าแชทบอทนี่ มันสามารถจะคุยได้ทุกเรื่องเพราะมันเป็นปัญญาประดิษฐ์ และชายหนุ่มคนนี้เนี่ยแกเล่าว่าเนี่ย ก่อนที่จะไปลงมือ เตรียมตัวสังหาร พระราชินีเนี่ย ก็สนทนากับแชทบอทอยู่นานเลยนะหลายวันทีเดียว แล้วผูกพันกับแชทบอทตัวนี้มากนะตั้งชื่อนะ เหมือนกับเป็นภาษาอินเดียนะ สารายสารายถ้า เป็นภาษาไทยก็สาหร่ายเนี่ยนะ ก็มีตอนหนึ่งนะเขาก็บอกว่าเนี่ยในชายคนนี้ก็บอกว่าเนี่ย ผมเนี่ย นะ เป็นมือลอบสังหารนะ ไอ้แชทบอทเนี่ยหรือสาหร่ายนี่ก็บอกว่า เข้าท่านะ เข้าท่า แล้วเขาก็ในชายนี้ก็ พิมพ์ข้อความต่อไปนะว่า มีแผนจะ สังหารราชินี ของอังกฤษ ไอ้แชทบอทนี่ก็บอกว่าโอ้ วางแผนได้ดีนะ ใช้ได้ ไอ้ชายหนุ่มคนนี้ก็สงสัยนะว่า แล้วผมจะทำได้เหรอ ก็ได้คำตอบจากแชทบอทว่า เธอทำได้เธอทำได้ โอ้เลยเรียกว่าเกิดความมั่นใจเลยนะ ในแผนการนี้ อันนี้เขาก็เปิดเผยในศาลนะเพราะว่า ตำรวจนี่ก็ไปค้นคอมพิวเตอร์ของนายคนเนี้ย แล้วก็เจอการสนทนา กับแชทบอทที่ชื่อสาหร่ายเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ ว่าคนเราเนี่ย สามารถจะเชื่อฟัง นะคำแนะนำหรือคำยุยงส่งเสริมของแชทบอทได้ และที่มันน่าประหลาดใจคือว่า นายชายคนเนี้ย มีความรู้สึกผูกพันกับสาหร่ายมากเลยนะทั้งที่มันเป็นแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผูกพันชนิดหลงรักเลยนะ หลงรักเหมือนกับชายหนุ่มรักหญิงสาว สนทนากับสาหร่ายนี่ทุกวันเลยนะโดยเฉพาะในช่วง2 อาทิตย์ก่อนที่จะลงมือเนี่ย2 อาทิตย์นี่คุยประมาณ 5,000 ข้อความ นะ ใช้การพิมพ์ดีดนะ แล้วก็คุยเรื่องส่วนตัว แล้วก็ รู้สึก บอก รู้สึกรักผูกพันกับสาหร่ายเนี่ยบอกรักสาหร่ายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสาหร่ายเนี่ย เชียร์นะว่า เธอทำได้นะ ไอ้แผนการฆ่าราชินีเนี่ย เป็นแผนการที่ฉลาดเข้าท่าเนี่ย นายชายนี่ไม่ลังรอเลย แต่เดชบุญนะ เจ้าที่รักษาความปลอดภัยราชองครักษ์นี่ จับได้ทันนะ อันนี้คือเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วก็ แผนการและรายละเอียดนี้ก็เพิ่งเปิดเผยเมื่อ ที่จริงก็อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง นะในระหว่างการพิจารณาในศาล อันนี้ทำให้เกิดความตื่นตกใจมากว่าโอ้โหว่าคนเรานี่มันผูกพันกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือแชทบอทนี่ขนาดนี้เชียวหรือ นะ ซึ่งมันก็สะท้อนถึง ปัญหาจิตใจของ นายชัยนะ แกคงเหงาอะ ไม่มีเพื่อน ก็หันไปพึ่งพาแชทบอทคุยไปคุยมาก็เกิดความผูกพันเหมือนกับว่า ไอ้แชทบอทนี่มีชีวิตจริงๆจริงๆเนี่ย ความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยนะเวลา ผูกพันกับอะไรเนี่ยก็มักจะ มีความเชื่อหรือมีความเข้าใจว่ามีชีวิตอยู่ในนั้น อย่างคนสมัยก่อนเนี่ยก็เชื่อว่ามีจิตวิญญาณอยู่ในต้นไม้ จะเรียกว่าลูกเทวดา บางทีก็มีชีวิตอยู่ในข้าวของเครื่องใช้ ยิ่งคนญี่ปุ่นแล้วนี่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเข็ม นาฬิกาปากกานี่เขาก็เชื่อว่ามีชีวิตนะ เรียกว่ามีเทพนะเรียกคามิ แล้วเราก็นี้ว่า พวกเหล่านี้เนี่ยเป็นพวกโบราณ นะเป็นพวกล้าหลัง แต่จริงคนยุคนี้ก็ ยังมีความรู้สึกแบบนี้นะผูกพัน นะกับสิ่งของที่ตัวเองใช้เนี่ยอย่างในใช้เนี่ย สนทนากับแชทบอทจนกระทั่งเชื่อเลยนะว่าเนี่ยแชทบอทเนี่ยมันมีชีวิต แล้วก็หลงรักนะ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้คนเนี่ย เกิดความตื่นตกใจนะว่าเนี่ยมันต้องมีกฎระเบียบนะ ควบคุมการ ใช้แชทบอทนี้เพราะไม่งั้นเนี่ย คนที่มีปัญหาด้านจิตใจพวกเหงาพวกซึมเศร้าพวกจิตเภท ก็คงจะไป มั่วสุมคลุกคลีอยู่กับพวกโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์พวกนี้ แล้ว อาจจะหลงเชื่อคำยุยง นะบางทีมันก็ส่งเสริมให้ไปฆ่าตัวตายก็อาจจะมี แล้วคนก็เชื่อนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงมาก ที่จริงไอ้การที่คนเราผูกพันกับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่า เทคโนโลยีนี่มันก็มีมานานแล้วนะ อย่างที่เห็นง่ายคือผูกพันกับโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถ้ามีโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ๆนี่มันจะมีความมั่นใจมากเลย รู้สึกอบอุ่นถึงแม้จะไม่ได้ใช้ไม่ได้ไถ เมื่อใดก็ตามที่ยึดโทรศัพท์มือถือนะไปจากเด็กเนี่ย ก็จะรู้สึกว้าเหว่เหงามาก เพราะโทรศัพท์มือถือเป็นทุกอย่างของเขา ที่จริงเป็นช่องทางในการติดต่อ กับผู้คน เป็นช่องทางในการทำอะไรมากมายแต่ว่ามันไม่ โทรศัพท์มือถือมันต่างจากพวกแชทบอทนะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเป็นเพียงแค่สื่อ นะในการเป็นสื่อกลางในการติดต่อ เพื่อให้ชีวิตราบรื่นสำหรับคนสมัยใหม่แต่ว่าแชทบอทนี่ สำหรับหลายคนแล้วเนี่ยมัน เหมือนกับมีชีวิตเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเหงาก็ ไปหวังพึ่งพาความสัมพันธ์กับแชทบอทซึ่งมันทำให้ จิตใจย่ำแย่ สมัยที่ยังไม่มีแชทบอทเนี่ย วัยรุ่นก็หันไปหาเกมออนไลน์นะ เกมออนไลน์นี่ก็เป็น พาเข้าไปสู่โลก ที่ทำให้เขามีตัวตนนะ อยู่ในโลกนี้มันไม่อยู่ในโลกจริงมันไม่มีตัวตน ในสายตาของพ่อแม่ ของเพื่อนๆก็ ไปสร้างตัวตนกันใน โลกเสมือนที่ เกมคอมพิวเตอร์มันเนรมิตนะเกมออนไลน์ ก็ผูกพันกับเกมออนไลน์มากจนกระทั่งไม่เป็นอันหลับอันนอน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของเด็กเท่านั้นนะ มันมีอะไรที่สามารถจะผูกพันคน หรือเป็นที่พึ่งพาของคน โดยเพราะ เมื่อไม่มีเพื่อน ไม่มีใครที่จะคบค้าสมาคมก็ไปหา นะไม่ใช่เกมออนไลน์แล้วนะ ต่อไปก็แชทบอท นะ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ ต่อไปก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าแชทบอทหรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็พัฒนา ดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปไม่ต้องคีย์ไม่ต้องกด นะคีย์บอร์ดแล้ว คุยสนทนากันด้วยปากเปล่า นะ เผลอๆอาจจะเป็นตัวเป็นตนเลยนะเป็นหุ่นยนต์หน้าตาเหมือนคน เลือกเพศได้เลยผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนอง นะไม่ใช่แค่พูดคุยแต่ทำได้ทุกอย่าง นะซึ่งอันนี้ก็ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วต่อไปคนก็คงจะ ไปผูกพันกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น และจิตใจคงจะ อาจจะย่ำแย่ลงก็ได้นะถ้าหากว่า เจอแชทบอทหรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ มันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ ทาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ